สวัสดี ทุกท่านวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ญาติโยมทุกท่าน ได้พร้อมเพรียงใจกันมาจัดเตรียม พิธีทำบุญออกพรรษาโดยการเตรียมราชวัตรจัดธง จัดขันห้าขันแปด ข้าวตอกดอกไม้ข้าวยาปลาปิ้งอะไรต่างๆมากมาย เพื่อเตรียมงานบุญออกพรรษา ในวันพรุ่งนี้และก็วันต่อๆไปอีกหลายๆวันเนาะฉะนั้นก็พาทุกท่านได้ดูได้ชมนะบัดนี้ สาธุทุกท่านวันนี้ก็ต้องพูดกันหน่อยตรงนี้เนาะเพราะว่าในระหว่างที่ถ่ายคลิปอยู่เนาะก็มีเสียงเพลงแทรกเข้ามา เลยต้องมีการปิดเสียงเพลงเอาเสียงเพลงออกเพื่อเป็นการ ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นะเจ้าของเพลงนะก็เลย ใช้บรรยากาศในการตัดต่อและก็บรรยาย ใช้เสียงให้ทุกท่านได้ฟังก็ วันนี้ก็ญาติโยมทุกหมู่บ้าน ในสังกัดของวัดก็มาเตรียมจัด สถานที่ เพื่อทำบุญออกพรรษาก็มีการแห่พระคัมภีร์ แล้วก็เทศคัมภีร์เทศมหาชาติสิบสอง สิบสามกัน แล้วก็ในส่วนนี้ก็ วันที่ยี่สิบวันพรุ่งนี้ก็จะแห่แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ด ก็จะมีคันเทศฟังเทศตลอดทั้งวันก็เลยสองวันสามวันก็กำลังเตรียมสถานที่วัสดุอุปกรณ์ต่างๆอย่างมากมายในส่วนนี้นะทุกท่านก็เลย พาทุกท่านมาดูมาชมกันในครั้งนี้โดยทั่วกันนะก็อนุโมทนาสาธุทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันเนาะทุกท่าน
เครื่องวางภาชนะวางเครื่องเซ่นสังเวยคือจะรอมเนาะ ซึ่งทำจากไม้ไผ่สานกันเป็นชั้น เป็นสามชั้นเพื่อวางเครื่องสักการะเครื่องสังเวยบูชา เทพดาอารักษ์ซึ่งเป็น เครื่อง วางเครื่องเซ่นสังเวยของโบราณ ใช้ในการประกอบพิธีนะก็ทั้ง ญาติโยมต่างๆก็ได้ช่วยกัน คนละไม้คนละมือ อย่างตั้งใจ เพราะว่าพรุ่งนี้นะก็เป็นวันแห่คัมภีร์แล้วนะก็ ญาติโยม ก็กำลังช่วยกัน ตระเตรียมสถานที่กันอย่างแรงแข็งขัน ช่วยกันอย่างสมัครสมานสามัคคี ช่วยกันคนละไม้คนละมือก็คือ ขนมนมเนยแล้วก็ส่วนที่นั้นก็คือ ต้นกล้วยใส่ในครุ เพื่อทำเป็น ขันห้าขันแปดกรวยขันห้าขันแปด เป็นเกลียบเป็นกรวยที่เย็บเป็นใบตองเย็บจากใบตองทำเป็นกรวยขึ้นมา ญาติโยมก็ได้ช่วยกัน ช่วยกัน คนละไม้คนละมืออย่างตั้งใจ ในส่วนนี้ก็ญาติโยมนะก็ที่ไปจ่ายตลาดซื้อข้าวของต่างๆก็ กำลังเดินทาง มาถึงเดินทางมาถึง ก็กำลัง ทำกระดาษทำธง ต่างๆเตรียมขนมนมเนยอะไรต่างๆมากมาย เพื่อเตรียมพิธี ในการทำบุญทำบุญ แล้วก็กระดาษแก้ว ทำเป็น ทำเป็นธงธงสี หลากสีหลายหลากสีต่างๆนะครับ จะทำเป็นธง นี่ก็โยมที่ทานข้าวโยมที่ได้เตรียม งานมาตั้งแต่เช้านะตั้งแต่เช้า ได้เตรียมงานมากันแต่เช้า ก็กำลังทานข้าวกันพักเบรกทานข้าว ส่วนในพิธีในราชวัตรที่เตรียมนะก็ กำลังเตรียม กันอย่างเรื่อยๆยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จ ก็วันนี้ก็ทุกคนก็ต่างร่วม ร่วมด้วยช่วยกัน คนละไม้คนละมือ อย่างตั้งใจนะยังใจนะ ในส่วนนี้นะก็ ธรรมาสน์นะจากที่เมื่อวานไม่ไปประดับ อันนี้ก็ได้ประดับ ต้นไม้ประดับ มา ใบมะพร้าว แล้วก็ประดับใบ ไทร น้อยไทรน้อยแล้วก็ ใบหลายๆใบนะจำลองเป็น ราชวัตรในการประกอบพิธีเทศน์เนาะบนธรรมาสน์นะทุกท่าน
มายังซีเต้ แรงเคยแรงปองแรงจูนแรง เออ ไม่เอาซีเต้แรงเคยแรงปองแรงตะวัดจึงเนี่ยนี่
<laughs> ในส่วนนี้ก็นำเสนอ การเตรียมพิธีทำบุญออกพรรษาเตรียมราชวัตร ตัดธงจัดสถานที่นะให้ทุกท่านได้ ชมเพียงนี้ก่อนก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะทุกท่าน <laughs> ส่วนที่นี้ก็คือทำขันห้าขันแปดตั้งครูบาอาจารย์ยกครูขึ้นครู ก็จะเป็นขันห้าขันแปดที่ อีกแบบหนึ่ง <laughs>